รวมรถมือสอง jk มานำเสนอรถสวยขับขี่ดีพร้อมใช้ให้ชมนะคะ ราคา 139,000 บาทค่ะ เอาไปขับเอาไปใช้งานกันได้เลยนะคะทุกท่าน รุ่นนี้นะคะตามท้องตลาดมีวิ่งกันเยอะนะคะทุกท่านยังได้รับความนิยมอย่างดีเลยค่ะ Honda City รถปี 08 ตัวท็อปสุด เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเบนซินนะคะ เกียร์ออโต้ แอร์เย็นค่ะ ภาษีพรบปี 66 เดือนพฤศจิกายน ไปตามสภาพนะคะ ในราคา 139,000 บาทค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้งานขับขี่ได้สบาย เล่มชุดโอนมีครบนะคะ เพียงแค่เราไปต่อภาษีกันหน่อย ก็เอาไปขับแล้วสบายๆเลยค่ะทุกท่าน กันแดดกันฝนกันลมกันอย่างดี รถคันนี้อยู่ในจังหวัดอยุธยานะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายนัดดูรถค่ะ ติดต่อโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์หรือ ID ไลน์ใต้คลิปนี้ เน้นติดต่อกันโดยตรงและควรเดินทางไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะคะ admin เพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ